ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องครูซัล แชแนลค่ะ วันนี้ครูซันจะพาพลังงานบวกมาให้กับทุกคนค่ะ ไม่ว่าตอนนี้หลายๆคนกำลังเจอปัญหาอะไรอยู่ หรือว่าประสบกับความทุกข์ใจใดๆอยู่ อยากให้คุณรู้ว่าคุณไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวนะคะ คุณยังมีอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่คอยมองดูคุณและช่วยเหลือคุณอยู่ค่ะ ถ้าวันนี้คุณเข้ามาเพื่อที่ต้องการพลังงานบวก ครูซันพร้อมที่จะเป็นพลังงานบวกให้กับทุกๆคนที่กำลังเศร้า กำลังทุกข์ และกำลังมีปัญหาค่ะ ทุกคนคะ ถ้าวันนี้คุณเป็นคนที่อ่านกุรอานไม่คล่อง ครูซันขอดุอาให้คุณสำเร็จในความพยายามนี้ค่ะ ถ้าวันนี้คุณเป็นคนที่ละหมาดยังไม่ครบ ครูซันขอดุอาต่ออัลลอฮ์ให้เปลี่ยนแปลงตัวของคุณค่ะ ถ้าวันนี้คุณเป็นคนที่ยังไม่ปิดเอารัตยังไม่ได้คลุมฮิญาบ ครูซันขอต่ออัลลอฮ์ให้คุณได้รับฮิดายะห์ทางนำและความเข้าใจอันนี้ค่ะ ถ้าวันนี้คุณเป็นคนไม่ได้เรียนศาสนา ครูซันขอต่ออัลลอฮ์ให้ช่องของครูซันเป็นสื่อในการสอนศาสนาให้แก่คุณค่ะ ถ้าวันนี้คุณเป็นคนที่ไม่มีมารดาและบิดา ครูซันขอต่ออัลลอฮ์ให้คุณเป็นลูกที่ดี ลูกที่ซอและห์และลูกที่ซอลิฮะค่ะ เพื่อที่มารดาและบิดาในหลุมฝังศพจะได้รับผลบุญความดีจากคุณค่ะ ถ้าวันนี้คุณเป็นคนที่มีความทุกข์ ครูซันขอต่ออัลลอฮ์ให้คุณมีความพอเพียงเกิดขึ้นในใจของคุณค่ะ คุณจะได้สุขใจกับสิ่งที่มี ถ้าวันนี้คุณสูญเสียบางอย่างไป ครูซันขอให้คุณอดทนนะคะ อินชาอัลลอฮ์ สิ่งที่เป็นของคุณจริงๆกำลังจะตามมาค่ะ ถ้าวันนี้คุณเป็นบ่าวที่ดีของอัลลอฮ์ ครูซันจะขอดุอาต่ออัลลอฮ์ให้คุณเป็นบ่าวที่ดีของอัลลอฮ์แบบนี้ตลอดไปค่ะ ถ้าวันนี้คุณเป็นคนที่ไม่มีคู่ครอง จงรู้ไว้ว่าหัวใจนั้นแพงนะคะ เพราะมันเป็นที่อยู่ของอีหม่านค่ะ และอัลลอฮ์จะส่งคนที่มีอีหม่านมาดูแลมันค่ะ ถ้าวันนี้คุณมีเรื่องเครียด เรื่องไม่สบายใจ ครูซันขอแนะนำให้คุณก้มลงสุญูดและขอดุอาต่อผู้สร้างค่ะ ถ้าวันนี้คุณเป็นผู้หญิงที่สวย จงเป็นผู้หญิงสวยในแบบที่ผู้ชายดีๆต้องการ ไม่ใช่ในแบบที่ผู้ชายทั่วไปต้องการนะคะ ถ้าวันนี้คุณเป็นคนฉลาด คุณจะต้องไม่ขายสวรรค์เพื่อแลกกับดุนยานะ ถ้าวันนี้คุณคือคนที่มีคู่ชีวิต จงจูงมือกันพากันเดินไปบนหนทางของศาสนานะคะ ถ้าวันนี้คุณเหนื่อยมาก จงร้องไห้ออกมาค่ะ ในขณะที่ยกสองมือขึ้นขอดุอากับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ถ้าวันนี้คุณต้องการกำลังใจ จงอาบน้ำละหมาดแล้วเปิดกุรอ่านอ่านมันค่ะ เพราะนั่นคือคำพูดของผู้ที่รักคุณมากที่สุด ถ้าวันนี้ทุกอย่างในชีวิตของคุณมันดูมืดบอดมองไม่เห็นทางไป จงหลับตาสักพักสิคะ แล้วกล่าวซุบฮานัลลอฮ์ซ้ำๆ ถ้าวันนี้คุณเหนื่อยกับการเรียนออนไลน์ จงรู้ไว้ค่ะ ว่าอุลามะยุคก่อนต้องข้ามภูเขาหลายลูก เดินกลางทะเลทรายหลายกิโล เพื่อเรียนหะดีษเพียงแค่หะดีษเดียวจากครู ถ้าวันนี้คุณเหนื่อยกับการทำทุกๆอย่าง ให้คุณนอนนิ่งๆค่ะ แล้วกล่าวอัลลอฮุอักบัรซ้ำๆ ถ้าวันนี้คุณเหนื่อยกับลูกๆของคุณ จงรู้เอาไว้ว่า บนโลกใบนี้ยังมีอีกหลายคนค่ะ ที่อยากมีชีวิตเหนื่อยกับลูก แต่อัลลอฮ์ไม่ได้ประทานลูกให้กับเขา ถ้าวันนี้ตัวคุณหรือครอบครัวคุณ เจอกับโรคภัยไข้เจ็บ จงรู้เอาไว้ว่า อัลลอฮ์รักคุณ และต้องการจะทดสอบคุณ เพื่อเพิ่มดารยัตขั้นชั้นให้กับคุณค่ะ ไม่ว่าพวกคุณจะเป็นใครบนโลกใบนี้ ซึ่งพวกคุณกำลังฟังคลิปนี้อยู่ ครูซันขอให้พวกคุณเข้มแข็ง อดทน และผ่านอุปสรรคเหล่านี้ไปได้อย่างง่ายดายนะคะ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปดีๆ EP ต่อไป อย่าลืมกดติดตามครูซันด้วยนะคะ